พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับนักเรียนครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับที่เราจะได้มาเรียนออนไลน์กันเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยกับดุอากันนะครับ ยกมือ ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรุซุกอนีฟามาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย อัลฮัมดุลิลละห์ ครับเรามาเริ่มกันด้วยกับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. มาชาอัลลอฮ์ครับผมนะครับนักเรียนครับสำหรับวันนี้บทเรียนของเราจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับชั้นอนุบาล 2 ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาทวนอีกหนึ่งซูเราะห์ที่เราเคยอ่านและก็ท่องจำกันตอนชั้นอนุบาล 1 นะครับนั่นก็คือซูเราะห์อัลอิคลาสนะครับหรือกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดที่นักเรียน อ่านกันนะครับ ซูเราะห์อัลอิคลาสเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใจความนะครับแล้วก็บทสรุปความสำคัญของซูเราะห์นี้นะครับ ซูเราะห์อัลอิคลาสเนี่ยแปลว่าสุจริตนะครับหมายถึงการปฏิบัติศาสนาด้วยกับความบริสุทธิ์ด้วยกับความสุจริตใจ ไม่มุ่งในสิ่งอื่น นะครับเป็นซูเราะห์ที่112ของอัลกุรอานมี4อายะห์ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดอยู่ที่มักกะฮ์ มีสาระสำคัญว่าอย่างไรครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียว ทรงมีลักษณะที่สมบูรณ์พร้อม ทรงมีทุกอย่างไม่ทรงพึ่งพาสิ่งใด นะครับและสุเราะห์นี้ยังเป็นข้อมูลที่หักล้างพวกนัสรอนี ที่อ้างว่ามีพระเจ้าถึง3องค์ และยังหักล้างพวกมุชริกีนที่อ้างว่าพระเจ้าผู้เป็นเจ้าทรงมีลูกหลานสืบต่อไป นะครับ มีรายงานจากท่านอิหม่าม ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้ ใครอ่านกุลฮุวัลลอฮ์1จบเท่ากับการอ่านกุรอาน1ใน3ทั้งนี้ ซูเราะห์มีสาระสำคัญ3ประการคือเตาฮีดบทบัญญัติและประวัติ นะครับบทนี้จึงเท่ากับ1ใน3ของกุรอานเพราะระบุเรื่องเตาฮีด นะครับแต่มีผู้เข้าใจผิดว่าอ่านกุลฮุวัลลอฮ์3จบเท่ากับการอ่านกุรอาน1จบไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันแต่อย่างใดแต่พูดถึงว่า มีสาระสำคัญถึง3ประการ นะครับนั่นก็คือเรื่องของบทบัญญัติ แล้วก็เรื่องของเตาฮีดเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านสุเราะห์นี้กันนะครับ นะครับเดี๋ยวรอบแรกเดี๋ยวนักเรียนฟังคุณครูก่อนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะครับทั้งสุเราะห์เลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد จงกล่าวเถิดมูฮัมมัดอัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียว อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่ง พระองค์ไม่มีบุตรและพระองค์ไม่ถูกบังเกิด และไม่มีผู้ใดหรือสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ นะครับ นี่ก็คือทั้งสุเราะห์นะครับของสุเราะห์อัลอิคลาสพร้อมความหมายนะ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูก่อนนะครับเพื่อทบทวนเผื่อว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ย อาจจะลืมไปแล้วเนาะก็มาทบทวนกันหน่อยนะครับ อ่านตามคุณครูนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด
กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด
อัลลอฮุศศอมัด
อัลลอฮุศศอมัด
ลัมยะลิดวะลัมยูลัด
ลัมยะลิดวะลัมยูลัด
วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด
จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด
อัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียว อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่ง
อัลลอฮ์ที่พึ่ง
พระองค์ไม่มีบุตร และพระองค์ไม่ถูกบังเกิด
และพระองค์ไม่ถูก
และไม่มีผู้ใด
และไม่มีผู้ใด
หรือสิ่งใด เสมอเหมือนพระองค์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศศอมัด
อัลลอฮุศศอมัด
ลัมยะลิดวะลัมยูลัด
ลัมยะลิดวะลัมยูลัด
วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
له كفوا أحد.
จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด
จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด
อัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียว
อัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียว
อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่ง
อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่ง
พระองค์ไม่มีบุตร
พระองค์ไม่มี
และพระองค์ไม่ถูกบังเกิด
และพระองค์
และไม่มีผู้ใด หรือสิ่งใด เสมอเหมือนพระองค์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ นี่ก็คือสองรอบนะครับที่นักเรียนอ่านตามนะครับเดี๋ยว ลองให้นักเรียนนะครับอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะครับเพื่อใครจำได้นะเอารอบหนึ่งนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียว อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่ง พระองค์ไม่มีบุตร และพระองค์ไม่ถูกบังเกิด และไม่มีผู้ใด หรือสิ่งใด เสมอเหมือนพระองค์ ลองใหม่นะครับ ขออีกรอบหนึ่งด้วยกันนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียว อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่ง พระองค์ไม่มีบุตร และพระองค์ไม่ถูกบังเกิด และไม่มีผู้ใด หรือสิ่งใด เสมอเหมือนพระองค์ นักเรียนครับสำหรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้ผ่านไปนะครับในอักษร ที่เอามารวมกับสระอานะครับเดี๋ยวเราทบทวนนะครับอักษรที่เราอ่านกันไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณครูจะขึ้นสู่อักษรใหม่นะครับ พร้อมนะครับเดี๋ยวคุณครูหยิบมานักเรียนอ่านเลยนะครับ อาลิฟอาอาเก่งมากครับตัวต่อไปครับ บาอาบาโอ้มาชาอัลลอฮ์เก่งมากนะครับ ต่อไป ตาอาตามาชาอัลลอฮ์ถูกต้องครับ ตัวต่อไป ซาอาซามาชาอัลลอฮ์ ต่อไปนะครับ จิมอาจา ถูกต้องครับ ตัวต่อไปนะครับ ฮาอา ฮา มาชาอัลลอฮ์ สุดท้าย คออาคอ ครับเดี๋ยวเรามาดูอักษรใหม่กันเลยนะครับว่าเป็นอักษรอะไร นักเรียนครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ4อักษรนี้ก็จะเป็นอักษรใหม่ที่เราจะเรียนกันนะครับเดี๋ยวทั้ง4อักษรกับสระอานะครับจะอยู่กับเรานะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เราลองมา ทบทวน นะครับชื่ออักษรแล้วก็ถ้าเกิดว่า อักษรนั้นใส่สระฟัตฮะอาเข้าไป เขาจะเปลี่ยนชื่อออกเสียงเขาอย่างไรมาดูทีละตัวนะครับ ตัวแรก นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาชื่อว่าตัวดาน นะครับดานไม่มีจุดนะครับดานไม่มีจุดพอใส่สระอา1ขีดเฉียงจากขวาไปซ้ายนะครับ เขาเรียกว่าสระฟัตฮะอา เวลาเขา นะ อยู่คู่กับตัวดานเนี่ยนะครับสระอาคู่กับตัวดานเนี่ย จะอ่านว่า ดะ ฟังดีนะครับจะอ่านว่าดะถ้าตัวดานมีสระอานะครับถ้าสะกดก็จะเป็นดาน อา ชื่อของเขาก็คือดา ทำไมนะครับดานอา ดา ดานอา ดา นะครับนี่ก็คือ1ตัวคุณครูไปอย่างเร็วก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครั้งหน้านะครับเราก็จะมาไล่กันทีละตัวใหม่ ตัวนี้คืออักษรตัวซานนะครับตัวซานถ้ามีสระอาซานอาจะอ่านว่า ซา ซานอา ซา ซานอา ซานะครับ ตัวต่อไป เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นกันทีละตัวนะครับ อันนี้คุณครู บอกทั้งหมดก่อนนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวรอนะครับจำได้นะตัวรอถ้ามีสระอาอยู่บนเขารออารอรออารอนะครับออกเสียงว่ารอนะครับตัวนี้เดี๋ยวต้องมาดูอย่างละเอียดเลยนะครับอย่างละเอียดใหม่เลย อีกตัวหนึ่งคือตัวไซ นะครับไซบนหนึ่งจุดนะครับพอเขามาอยู่คู่กับสระอาไซอาจะอ่านว่า ซะ ซะ ซะนะครับเสียงหนักเลยนะครับ นี่ก็เป็นสี่อักษรนะครับที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาเน้นกันทีละอักษรอักษรเลยนะครับ วันนี้ก็ให้นักเรียนไปซ้อมไปเตรียมตัวมานะครับว่า4ตัวนี้นะครับได้ออกเสียงแบบนี้เมื่อมันมีสระฟัตฮะอาอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูในครั้งหน้านะครับ โอเคครับเก่งมากเลยครับ อัลฮัมดุลิลละเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาล2วันนี้นะครับก็ เราได้ทบทวนนะครับซูเราะห์ใหม่ ซูเราะห์ใหม่เหรอก็ไม่ใหม่เนอะเราเคยอ่านกันตอนอนุบาล1เราก็หยิบมาทบทวนนะครับแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นซูเราะห์อัลฟาลักก็วันนี้ก็เป็นซูเราะห์อัลอิคลาสอินชาอัลลอฮ์นะครับทบทวนกันอีกอาทิตย์นึงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะได้อ่านต้นใหม่กันและอินชาอัลลอฮ์นะครับก็สำหรับอัลอิคลาสนะครับก็เดี๋ยวเราจะ อ่านกันอีกหลายๆรอบนะครับจะได้จำแบบ ฝังใจเลยนะครับไม่ใช่อยู่แค่หัวแล้วก็หลุดหายไปเข้าอันนี้ออกตรงนี้ไม่เอานะครับให้เข้าตรงนี้ แล้วก็ เก็บไว้ในนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะเป็นคนที่อัลลอฮ์รักมากๆเลยนะครับแล้วก็คุณครูก็เพิ่มอักษรให้อีก4อักษรกับสระฟัตฮะนะครับได้ ออกเสียงให้คร่าวๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาอ่านกันเต็มๆเลยนะ วันนี้แค่นี้ครับอัลลอฮุมมัรฮัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามะฮุวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลีวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายครับ